หนึ่ง ใช่ไหมคะอาจารย์
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีครับผมช่างใหญ่กำเนิดนะนำคณะจิตอาสา
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งหนึ่งนิ้ว
เบอร์หนึ่ง
ลูกศิษย์มา
ไถตรงขึ้นไปหนึ่งนิ้ว
ตัดผมฟรีเพื่อประชาชนที่วัดหนองใหญ่นะครับวันนี้วันเสาร์ที่
ไถตรงไปตวัดออกหนึ่งนิ้ว
8 สิงหาคมนะครับ
ตวัดออก
2563นะ
หนึ่งนิ้วตวัดออก
นี่ก็ช่างพรนะครับ ช่างพรปราจีนบุรีนะศิษย์ช่างวิราชนะครับ
เยอะของใหม่
เครือญาติพี่น้องกันเนี่ย ครับ ตัดทรงเลยครับช่างพร
ลองทรงกลางค่ะ
เอาลุยเลย ตัดไปเลย ดีครับ
เดี๋ยวนะ
นี่เบอร์อะไรเดี๋ยว
เบอร์หนึ่งค่ะ
ลุยไปเลย ก็ช่างพรก็ใช้รองฟันเบอร์หนึ่งนะครับตวัดขึ้นไปนะครับหนึ่งนิ้วนะครับรอบหัวเลยนะครับ ดีครับ
อันนี้ไปตบเยอะดูไม่เข้านะ
พี่น้องประชาชนที่อยากจะตัดผมฟรีนะครับมา รับบริการตัดผมฟรีได้ที่วัดหนองใหญ่นะครับทุกวันเสาร์นะครับ8 โมงถึงเที่ยงนะครับ ก็ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับตัดฟรีนะครับ จะมีตู้บริจาคนะครับก็คือตู้บริจาคอยู่ข้างล่างครับ นะครับอยู่หน้ากิจกรรมนะครับอยากจะ ทำบุญนะครับช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับก็บริจาคได้เลยนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดครับ นะครับ ตอนนี้ก็ ช่างพรก็กำลังนะครับใช้มุมปัตเตอร์เลียนตะแคงนะครับ ช่างพรก็ไถด้วยความมั่นใจมากขึ้นดีขึ้นครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปตัดนะครับพนักงานขับรถ พนักงาน เก็บกระเป๋านะครับพนักงานเก็บค่าโดยสารนะครับที่ขสมกนะ ดีครับ อ้าวพอเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วถอยมาปรับสุดเลย ถอยปรับสุดแล้วเหินขึ้นเลย เหินขึ้นมันจะเป็นเบอร์ 1.5 ใช่ไหม
ค่ะ
เหินขึ้นเลยตรงๆขึ้นไปเลย เดี๋ยวไปจักๆอย่างนั้น เหินขึ้นเนี้ย เดี๋ยวช้าๆเหินนี้ อันนี้ พอลบเหลี่ยมออกลบสันมันออกใช่ไหมดี ดี นั่นแหละ ปรับไปเลย ดีครับ ปรับไปเลย ดีครับ ดีความทุยกรอบทรงก็อยู่เหนือไปหูพอดีใช่ไหม
ค่ะ
เป็นรองทรงกลางทุยสูง ไปเลย ดีครับ นั่นแหละ ช่างพรนี้นะครับช่างพรปาจีนเนี่ย ไม่เคยเรียนตัดผมมาก่อนนะครับไม่เป็นไรเลยนะครับก็เรียนกับช่างใหญ่นะครับ คอร์สแรกเรียนลงมา15วันนะครับ มาเช่าห้องนะครับอยู่ที่ พิชดาพาร์ทเมนต์นะครับซอยพหลโยธิน54เนี่ย เช่าไว้เดือนหนึ่งนะครับแล้วก็
ต่อด้วยอีกเดือน
ต่อไปอีกเดือนหนึ่งก็คือ2เดือนแล้วนะครับ60วันแล้วนะ เช่าทิ้งไว้นะครับมานอนเรียนจริงๆก็ไม่น่าจะเกิน7วัน ที่เหลือก็เช่าทิ้งไว้นะครับเนื่องจากทำงานประจำนะ
เดี๋ยวจะคืนแล้ว
ให้ใครนอนไว้ไม่รู้
ฮะ
นะครับ ซ่อนใครไว้หรือเปล่า
ตั้งแต่ไว้
หัวเราะหัวเราะ
ปั้นพี่สมหมายไว้ คืนแล้ว คืนกุญแจแล้วไปแล้ว
ครับ
จบละ
ครับเสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้เอาเบอร์อะไรครับข้างล่างควรจะเอาเบอร์อะไรมาไล่
เบอร์ 0.5
เก่งมากครับลุยเลย
ถึงจุดหน้าตวัดตวัดตวัดให้รอบ
ตอนนี้ก็ช่างพรนะครับได้เปลี่ยนรองฟันแล้วนะเป็นรองฟันเบอร์ 0.5 นะครับตวัด ครับช่างพรก็จะตวัดรอบหัวนะครับต่ำๆนะ แล้วเลี้ยวไหมครับมีเลี้ยวไหม
มีค่ะ
มีเลี้ยวมีพับหูไหมครับ
มีค่ะ
สักหน่อยสักหน่อย ดีครับเชื่อมกับเบอร์1ใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้วางแผนจะตัดแบบไม่ขาวใช่ไหม
ค่ะ
ตัดแบบเป็นนวลคืนเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับ โอเค เมื่อวันเสาร์ที่แล้วคนเยอะมากเลยนะ
เสียดายมากเลยอะ
ล้นกระดาษเนี่ยเอามาใบเดียวนี่ล้นกระดาษไปเลย <laughs> 30-40 หัว
เสียดายมากเลยอ่ะ
นะครับ ช่างโจ๊กนี่ตัดไปกี่หัวช่างโจ๊ก เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว3 หัวใช่ไหม
สามหัวครับ สามหัวครับ
มีแต่หัวซอย ช่างโจ๊กไม่เคยตัดผมซอยเลยใช่ไหม ก็ดีแหละตัดไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้จำได้ป่ะไม่รู้
เดี๋ยวลองดู
แต่เดี๋ยวลองดู
พี่เวลาหัวพี่เป็นเลนค่ะสิวเหรอ
หาอีก
เป็นสิว
คิดว่าน่าจะจำได้ครับ
จำได้อยู่แล้วเลย
ไม่เดี๋ยวต้องกลับมาใหม่
เวลามันขึ้น ตัวหัวใหญ่เต็มเลยนะข้างหลัง
<laughs> นะครับ
ข้างหลังมันขึ้นหัวใหญ่
เหรอ
ตอนแต่งงานลูกสาวเนี่ยให้ย้อมผมหน่อยนะ ย้อมให้มันสีน้ำตาลหน่อยนะไม่ให้ไปปล่อยขาวนั่นน่ะเขาจะมองว่าเจ้าพ่อเจ้าสาวแก่ ผมขาวเต็มหัวเลย
ที่ได้ของฟรีมาอาจารย์ เนี่ยที่ได้ของฟรีมาเป็นครีมนะ
เหรอ
เป็นครีม2หลอด2ครีมนะ
ก็ลองเทสดูก่อนสักหลอดหนึ่งดูว่ามันหล่อไหม
เป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลม่วง
ไอ้กบวันนี้ทำสีให้หนูเลยผมงอกหนูขึ้นแล้วเต็มเลย
ตอนนี้มันสามสีแล้วมีสีขาว
คนสามสีแล้ว
สีดำแล้วก็สีน้ำตาล
สีน้ำตาลสีดำสีน้ำตาล
ดีครับเลี้ยวเลยเลี้ยวซ้าย ดีกดหูลงหน่อยสิ ดี
พอต้องทำสีผมแล้วนะเนี่ย
ผมอะครับ
ก็นั่นแหละวันนี้ทำเลย ผมงอกเต็มเลยเดี๋ยวหนูซื้อสีเอง
ดีครับ ดี
หนูเครียดมากเลยอาทิตย์ที่แล้ว
เครียดมาก
เครียดเพราะผมขาวเนี่ยนะ
ฮะเฮ้ยเครียดงานนี่แหละไม่
หาแฟนยังไม่เครียดเท่าผมขาวเลยใช่ไหม
อันนั้นไว้ที่หลัง
เอานั้นไว้ทีหลังนะ
เอาผมเหรอครับ
แฟนเอาไว้
ชวนลูกค้าเข้าร้านนะ
เอาแล้ว ผมไม่พี่ไม่ถอดหมวกผมเลยไม่เห็น
ครับ <laughs> เรียกลูกค้าเข้าร้านนะครับ เนื่องจากร้านมีเยอะนะ
เรียกแขก
เรียกแขกหน่อยนะครับ
เรียกหมดเลยเดี๋ยวจะตัด
เรียกเลยครับ ใครยาวๆเรียกมาตัดฟรีเลยนะครับ เราจะได้ฝึกมือซ้อมมือ เอาถอยมือปรับสุดดิ เอาเลยตวัดเชื่อมเบอร์1เลย ตวัดขึ้นไปให้มันเชื่อมๆหน่อยครับ มันจะยาวกว่าเบอร์ 0.5 นิดนึงใช่ไหม
ค่ะ
ก็ตวัดเชื่อมขึ้นไปเลย นั่นแหละ
มีความมั่นใจขึ้นเยอะ
นะ
อืม
ใช่ไหม ต่างจากวันแรกใช่ไหม
ดูการไถ แล้วดู ต่างกับ ตัดครั้งที่แรกครั้งแรก
ครั้งที่แล้วก็หัวพี่ใช่ไหม
ใช่ ครั้งแรกยังสั่นๆอยู่
เงื้อง่ายๆอยู่
นี่รู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะ
ครับ มันไปได้ยาดีมาจาก ปาจีนไง
นี่ลูกจะเอาอะไรก็เอาสักอย่างสิลูก
เอาทุกอย่างอ่ะ
แต่อย่าเอาผัวมาให้พ่อนะลูก
เฮ้ยอันนี้ไม่พ่ออย่ายุ่ง
พ่อจะยุ่ง
ให้พ่อพิจารณาจัดงานอย่างเดียว ครับไปเลยครับ
ไม่ยุ่งกับหนูอยู่แล้วเพราะหนูซื้อบ้านมีปัญหาไม่ให้ยุ่งกับหนู
เหินเหินเชิดเชิดขึ้นเลยเชื่อมเบอร์1อ่ะ
ค่ะ
ดี ตัวนี้ยังยาวๆอยู่ตวัดขึ้นไปเลย กินไหมมันกินไหม
กินเลย
ผมขาวอะไรไม่รู้เลย
แต่อันนี้มัน
มันนวลมันกลืน
นี่รู้ระยะยาวผมจะได้มากับอาจารย์หรือเปล่าเนี่ย จะได้เป็นเถ้าแก่รีสอร์ทแล้วเนี่ย
เอาอีกแล้ว
เพราะพี่ชายผ่าสมองอ่ะ
เอา รีสอร์ทอยู่ปาจีนเหรอ
อยู่ปราจีนอ่ะ อยู่สุวายอ่ะ
ไม่เป็นไรเมียอยู่นี่
ตรงไหน
สุวายอ่ะ
สวายหมู่บ้านอะไร
เมียช่าง
หลังวัดไปวายรีสอร์ทเลยไอ้
รีสอร์ทอะไร
เมียช่างวิราชอยู่นี่ยังไงก็ทิ้งเมียไม่ได้หรอก
พระราช
<laughs> ยังไงก็ต้องกลับมาหาเมียอยู่ดีลูกเมียอยู่นี่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ได้เจออยู่แล้ว
ก็ต้องตรงนี้ต้องไปดูแกว่าแก
ครับ
ยังทำอะไรไม่ได้
ครับเอาทีนี้เหลือสุดท้ายคืออะไร เหลืออะไร
เหลือเล็มเอ้ยเก็บปีก
เก็บปีกเก็บขอบ เก็บขอบปรับฟันปกติถอนรองฟันออก ใส่กระเป๋าเลยให้ไว ไม่ต้องดับเครื่องนะ
หวีใหญ่ตั้งฉาก
เอาตั้งเลย
รอบไปเลย
คือเล่มนี้
ระวังหล่นหงายท้องลงไปนะ ดีเก่งมากครับ เนี่ยเข้าใจแล้วจะทำได้
ตรงนี้ต้องไปธรรมราช
แล้วก็ท้อไถถึงหลังไม่หูให้หยุดดูกระจกนะ
4 5 องศา
ดูหยุดดูกระจกก่อน กระจกไม่มีก็จะไปชะโงกดูชะโงกดูข้างหน้ามาเนี่ย ชะโงกมาเดี๋ยวดูเหลี่ยมมีไหมหายไหม
ว่าตรงไหนมันเหลี่ยม
หายละ
หรือชะโงกจากข้างหลังไปข้างหน้าก็ได้นะครับถ้าหายแล้วก็มาเลยมาเรื่อยๆนะครับ เรา เอียงหวีเนี่ย พอเราเอียงหวีถึงกลางหัวเนี่ย ให้เราหยุดแล้วก็นอนหวีทีนี้เอานอนหวีกลับไปยังได้เลยนอนหวีเคลื่อนขึ้นอ่ะอย่าไปบิดเยอะนะวิธีเดียว ถ้าหักเยอะมันจะเป็นเส้นเป็นร่องอีกก็คือตักเหมือนเสาบ้านอ่ะเราก็ค่อยๆลอยเคลื่อนขึ้นนั่นแหละลบเหลี่ยมลบขอบไปเรื่อยนะ มาอย่าอยู่กับที่ ไถกลับไปอีกรอบตรงนี้กลับไปนั่นแหละดีเก่งมาก นั่นแหละ เนี่ยคนเข้าใจคนเรียนทฤษฎีมามันจะทำได้ ถ้าไม่เคยเรียนเลยหรือว่ามาซื้อเครื่องไม้เครื่องมือมาออกหน่วยเลยเนี่ย สลบหงายท้องทุกราย ลูกค้าบาดเจ็บอีก นี่ขนาดลูกศิษย์ช่างใหญ่ว่าฝึกมาดีนะ ก็ยังไปพลาดหนีบหูลูกค้าเลย ไปพลาดปัตเตอร์เลียนเกี่ยวหูเขามั่งอย่างเงี้ย วางตรงนี้ดู นอนลง เนี่ยใกล้ลายมันอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็แค่สอดขึ้นไปเดี๋ยวดูแล้วก็ บิดหวีมาเล็กน้อยไถ เอาใหม่ไถ นั่นแหละประมาณนี้ไปรอบหัวเลย ไป ตัวไหนที่มัน โอ้ข้างบนนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ครับ ดีเดินมาเรื่อย นั่นแหละ ดี มาเรื่อยเลย นอนหวีมั่งตั้งหวีมั่งเอียงหวีมั่ง นึกอันไหนได้แล้วก็ใส่เลยมันจะอัตโนมัติออกมาเองอ่ะ
เห็น
ดูเหลี่ยมไหมเห็นเหลี่ยมไหม
เห็นค่ะ
เห็นไหมเห็นเหลี่ยม
เห็นเต็มเลย
มือซ้ายนิ่งๆตักขึ้นมานิ่งๆแล้วปาดเลยปึ๊บ ปาดออกมิลสองมิล ปาดไปด้วยดูกระจกไปด้วย ไถปืดไถ1 2 3แล้วก็ดูแอบดูกระจกแวบเดียวครับ ว่ามันหายไหม ถ้าไม่หายก็เอามือชี้ไว้ก็ดี เอาเข้าไปอีกมันยังบานอยู่ เอาเข้าไปอีก เอาเข้าไปอีกประมาณนี้ ไถ
ว่ามัน ก็ว่ามันบาง
ประมาณนี้ นั่นแหละ ดี ก็คือให้มันเชื่อมกันไง ให้ผม ลองฟันเบอร์2ใช่ไหมนี่เบอร์2หรือเบอร์1ขึ้นมา
ค่ะ อันนี้ขึ้นเบอร์หนึ่ง
ทีแรก แล้วก็ให้มันเชื่อมกับเบอร์1แค่นั้นระหว่างผมข้างบนกับข้างล่างให้มัน connect กัน มันยังบานอยู่นิดนึงยังบานอยู่ปาดออกอีก
ร้อยปีหนูไม่ได้เอามา หนูยังไม่ได้ซื้อค่ะอาจารย์
คืออย่าบิดหวีเยอะนะนิดเดียวลอยลอยหวีขึ้นมาลอยลอยหวีขึ้นมานิดเดียวแค่นี้แหละค่อยๆเคลื่อนขึ้น
500 บาท
ค่อยๆเคลื่อนขึ้น
เยอะ
ค่อยๆเคลื่อนขึ้นนั่นแหละ
ฟันไม่ติดมันจะ
เอาทำไปเลยรอบหัว
เป็น
ตัดสองชั้นด้วยชอบตัดสองชั้น
นั่นแหละ เอียงหวีมั่งตั้งหวีมั่งนอนหวีบ้าง นะเอาให้สุดฝีมือนะครับ
เลย
ไม่ต้องไปรีบตัดเยอะหรอก ตัดหัวสองหัวเน้นเข้าใจก็พอ ช่างกบเขาก็วางแผนมาเขาจะตัดแค่หัวสองหัว เน้นสวยที่สุดเอาสุดฝีมือ ใช่ไหมช่างกบ
ใช่ครับ
ตัดไป100 หัวแม่งจำได้มั่งไม่ได้มั่ง
ไม่ดีเด้
เลือนรางเลือนรางเนี่ยมันก็ไม่ได้เลย
ไม่สวยเด้อย่างนั้นแหละ
เอาให้สุดฝีมือไปเลยจะได้จบ มันจะได้ทำงานได้เรื่องทั้งเรื่อง
ใครสนใจก็มา
ตั้งแต่ต้นจนจบ
ใครสนใจก็มาต่อ
เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะไงไอ้ตัดผมมันจุกยิ้มหยุมหยิมจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ แต่ถ้าเป็นมันก็เป็นตลอดชีพอะได้หมดเลย มาเรื่อยๆ ตรงนี้เห็นขอบตรงนี้ไหมเนี่ย เห็นไหมเห็นก็เห็นดูเห็นก็ปาดเลยดิ
เห็ น เดี๋ยว
นั่นแหละ
แต่งแต่อย่าเพิ่งใจร้อน
ดี
หนูใจเย็นตึ๊บ
ทานข้าวยัง
ฮะ
ทานข้าวยัง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ทานข้าวยันขนมปังกินขนมปัง
ๆไป
ชีวิตโรงงานก็อย่างนี้แหละ
เอออยู่ได้ก็ขนมปังกาแฟ <laughs> ข้าวก็ไม่ได้กินกับเขาหรอกกินแค่ขนมปังกับกาแฟพอ
โอ้ยอ้าว
ตอนนี้6 โมง 4 ทุ่มแล้วนี่
อบอ้าว
ดีตัดไปเรื่อยนี่มันยังบานอยู่เนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ตัดออกไปมิล2 มิลน่ะอย่าดึงหวีไปเยอะดึงหวีไปเยอะเอา
เดี๋ยว
ผมมันไม่ได้ตัดอีก
กัน เดี๋ยวแป๊บใจเย็นจาน
มีคนรอดูเหลี่ยมเธอเยอะมากเลยนะ เหลี่ยมมุมอ่ะเขาจ้องกันอยู่
<laughs>
รุ่นพี่เนี่ยเขารอให้อาจารย์สั่งเท่านั้นนะว่าจะ ให้ไปหัวไหน ใครที่ลบเหลี่ยมไม่เก่งใครที่ดูเหลี่ยมมุมไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวให้ลูกศิษย์อาจารย์ใหญ่ไปชี้เป้าให้ ดีไปเรื่อย เหลี่ยมมุมมาสำคัญนะ วันนี้น้ำหอมมากเลย
น้ำหอม
ตรงนี้เป็นรอยหมวก
ดี
ไม่สวยตัว
สังคมเงียบเลยสังคม
เนี่ย
ตรงไหนไม่สวยแล้วก็แต่งคิดเองเออเอง คิดเองเออเอง
อืม
เอาลองเธอลองไล่หวีมาดิ
เดี๋ยว
เอาเดินเอาไล่แบบเนี้ย ไล่ซ้อมๆไล่เล่นๆนะ ให้มันไล่นวลๆขึ้นไปนะ
วันนี้
ไล่มารอบหัวเลยเนี่ย
ว่า
ดี ดี
วันที่เดี๋ยวไปเจอทีมอื่นใช่ไหม <laughs>
คว่ำบีลงดิ นั่นแหละปาดเลยตรงนั้นอ่ะตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ปาดเลย
จานพรุ่งนี้ไปเอ้ยอู่รถเมล์ไหน
ครับครับผม อู่รถเมล์มีนบุรีอ่ะขสมก หน้าจุดรวมพลนะอยู่ตรงที่เขาจ่ายงานอ่ะ
ที่เก่าเหรอ
ใช่ ตรงนั้นอ่ะ ตรง มันจะมีเขียนไว้จุดรวมพลอ่ะ
อ่ะ
ตรงนั้นเลย เดี๋ยวผมจะโทรบอกแม่บ้านให้เขาเตรียมเก้าอี้อะไรให้
โอ้ยเดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวพอบ่ายๆเพื่อนจะโทรมาแล้วพรุ่งนี้ไปไหน
แอนเลย แอนหวีมาเงี้ย
เราเป็นพวกอะไร สะพานบุญไงพาเข้าไปวัดไง
ตักแล้วบิดหวีออกเล็กน้อยไถซ้อมๆนั่นแหละฝึกการเดินหวีเก็บรายละเอียดด้วย
เราไปมาทุกวัดแล้วเราตรงนี้จะไปวัด
ไม่ใช่ใช้แต่ลองฟันอย่างเดียว
วัดดังๆแถว
นั่นแหละ
รอบๆมาอยุธยา
แอนหวี นั่นแหละ นั่นแหละเดินมา
การอะไรเนี่ยเราไปมาหมดแล้ว
เรากำลังเชื่อมใช่ไหมเชื่อมระหว่าง 0.5 ลองฟัน 0.5 1 จุด
อยู่ตอนที่
เบอร์ 1 เบอร์
1 1
1.5 ใช่ไหม
ช่วง ดวงตก
เชื่อมกันนะครับ ด้วยหวี
ยาเข้ากับทุกวัด
หวีเนี่ยคือตัวประสานนะครับ
รถปัดวัดไหนอยู่ได้รถปัดวัดตรงแล้ว
ถ้าเป็นทองคำเนี่ยคือน้ำประสานนะ หวีนี่คือน้ำประสานเลย ระหว่างทองแดงกับทองคำเข้าหากัน
ไม่รู้คิดอะไรไปออกบอกวัดไง
เดินมา
ดังแล้วก็ประทานในโบสถ์ไปเรื่อยเปื่อย
ดี นั่นแหละ ดีใช้มุมมาด้านขวานะ
เหมือนคนบ้าตอนนั้นช่วงว่าง
ซ้ายบ้างขวาบ้างพิจารณายังไงก็ได้ไถซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ขอให้อย่าหล่นหวี
งานเยอะแยะแล้วอยู่ๆไม่มีงานเลยตกงานอยู่6 เดือน
อย่าแอนมากนะถ้าแอนมากแล้วมันจะบานเดี๋ยวอีกด้านข้างอ่ะ
นั่งอยู่
เอาพี่ตัดผมไหมวันนี้
ไหว้เสร็จแล้วก็บ่นทุกทำตามเรื่อง เหมือนคนบ้าช่วง
โอเค นั่นแหละ
วัดเล็กวัดน้อยวัดเล็กใครเข้าไปวัดเล็กเข้าหมดแค่เก็บ
ดีแล้วก็ เอียงหวีนี่เอียงมานี่เอียงไล่มาไล่มาอย่างเงี้ยนิดเดียว ค่อยๆเอียงเดินมาใช่ไหม นั่นแหละค่อยๆใจเย็น นะ หัวพี่วิราชเนี่ยคือหัวฟูเลยเนี่ย ดีเข้าใจนะ
ขาประจำเราก็ไม่มาเลย
แล้วก็อะไร
แล้วก็เอียงนิดนึง
เอียง เอียงมั่งนอนมั่งคือฝึก
รอเขาหายไปไหนไม่รู้
สวยยังดูดิ สวยแล้วก็พอนี่มันดีดออกมานิดนึงตรงนี้เห็นปะเนี่ย
โอ้ยคนละเรื่องละรถเลย
แล้วก็นอนหวี
ไปไหนคะตัดผมไหมคะ
นอนนอน นอนนอนหวีลอยๆขึ้นไปนิดเดียว
ค่ะ
ประคองปัตเตอร์เลียนเฉยๆประคองแค่นี้แล้วก็ปัตเตอร์เลียน
ผู้ชายเด็ก
ปาดเอาเลยนิดเดียวนั่นแหละประคองไว้นิดเดียว
คนแก่ไม่เอา
อย่างเงี้ยนะ มาฉีดน้ำเลย ซอยผมจัดการหนวดเขาให้เรียบร้อยนะ เนี่ยขนมหวานเลยเนี่ยหนวดเขามีแค่เนี้ย
ไปแล้วเหรอ
อย่าให้ผิดหวัง
ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวเอา
พี่โจ๊กแหละปาดคางอาจารย์แล้วนั่นโอ้ไป เดี๋ยววันนี้จะให้ช่างพรโกน
ฉันต้องไม่
แต่อยากให้ช่างทัศน์นคร ช่างทัศน์ อยุธยามากกว่าเพราะว่าเขาเป็นช่างใหม่เขายังโกนหนวดตามช่างพรอยู่นะ
จริงหนวดอาจารย์ก็ไม่เยอะนะ
ให้โกนย้อนต่อ
อ๋อ
ฝึกโกนสไลด์โกนย้อนต่อแค่นั้นเอง
กดย้อนต่อ
ให้โกนสไลด์
มีหน้าล่ะกดย้อนต่อนอนถ้าวางไม่45 องศารับรองจุก
รับรองเหงา เอาหาความยาวข้างหน้าเลย เล็มออกสักเซนเดียวก็พอไม่ต้องออกเยอะหรอกคนแก่แล้ว เดี๋ยวผมไม่มีอีกหัวร้อน
หัวมัน
หวีซอยมีไหม
หัวมันร้อนอยู่
หัวร้อนอยู่
เอา
วันนี้พี่ซอยให้ช่างพรเขาซอยคิ้วหน่อยไหม
คิ้วได้
เล็มๆแต่งๆหน่อยนะ
แต่งเรียมคิ้วหน่อย
เดี๋ยวไปออกเยอะนะพร เล็มคิ้วนิดเดียว
หวีสับ
อาทิตย์เดียวเองลืมหมดแล้ว
โอ้ย3 อาทิตย์เลย
ทั้งหวีสับหวีซอยมั่วหมดเลย
เดี๋ยว
อย่างเนี้ยสภาพผมแบบเนี้ยไม่สมควรใช้ฟันปลานะเนี่ยไม่ต้องใช้แล้วเนี่ยมันบางขนาดนี้
ไม่ต้องหรอกใช้ซอยปลายเอาเล็มปลาย
เล็มๆไป เล็มๆไปนิดๆก็พอ
เอาลูกค้ามาแล้วครับ
เอาหวีลงมาก็ได้เอาหวีล็อกลงมาเลย
อันนี้มันเสมอเสมอเอาไป
นะนี่แหละ
อะไรอย่างก็ได้
ปลายมันเสมอดูว่าปลายมันไม่ใช่เสมอเท่าไหร่เออ
อ่าตัดเกือบแล้วเกือบแล้ว
ใหญ่เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ <laughs> ผมยาวยังเนาะ
โอ้โห
<laughs>
ที่เวลาแต่งลูกสาวที่ไหนนี่
นั่นแหละรีสอร์ท
ที่นู่นน่ะเหรอ
ที่เฟอร์ไวอ่ะ
อ๋อ
หลังโรงเรียนเฟอร์ไว
เล็มหน่อยนิดหน่อย ดูน้ำก็สั้นอยู่แล้วแหละก็เล็มๆหาเรื่องตัดนิดนึงแต่งทรงให้เขาหน่อย เราเป็นช่างเราต้องขอตัดเขาหน่อยไม่อย่างนั้นไม่ได้ซ้อมมือ หวีหากรอบทรงใช่ไหม ถ้ากรอบทรงไม่มีก็คือยกข้างบนได้เลยนะครับเพราะว่าปัตตาเลี่ยนเราไปกินหมดแล้วก็ยกขึ้นเลย แถวที่หนึ่ง หนึ่งยกไปไกลยกตรงๆขึ้นไปนั่นแหละตัดเลย
เห็นไหมมันไม่เสมออยู่เห็นไหม
ตรงๆน้อยไป เอาลงไปอีก
ฮะ เดี๋ยวดิ
สักครึ่งเซนน่ะสักครึ่งเซนน่ะ
อันนี้ด้วยเหรอ
สักครึ่งเซน
โอ้ไปดึงลูกค้ามาเลยเหรอ
เอา
ไปหาลูกค้ามาเลย
น้อยไปเอาอีกกดเอาหวีลงเอาหวี
เอาออกอีกเหรอ
กดมือลงไปอีกมันยาวไป
<laughs>
วัน
เออนั่นแหละ
เนี่ยเนาะ
เออตัดเลย
มาทุกวัน
ใส่สั้นๆเลยคนนี้
ช่าง ช่างกบไปเอา
ช่างกบไปหาลูกค้ามา
ไปมาดูน้ำเนี่ยผมยังไม่ดีขึ้น
ช่างกบไปหาลูกค้ามาเองเลยเพราะว่าคันไม้คันมือมาเป็นอาทิตย์แล้ว ทนไม่ไหวแล้วต้องทาแอลกอฮอล์เรื่อยๆ
เอาเปรียบแม้กระทั่งปลา
ซอยกี่แถวช่างพรข้างบนเนี่ย
ตายหาหมดอ่ะอย่างเงี้ย
สามแถวค่ะ
3 หรือ4
เรียบร้อยแน่
ที่ว่างๆไข่
สามแถวสี่แถวว่า
สามแถวสี่แถวมาถึง
ให้
ทาง
ลุย 4
คนมา
นี้พอดี
แถว
ดูแลหน่อยเนี่ย
ถึงจุดไหน
ฮะถึ
ถึงจุดไหน
โอ้ยมันเน่าแล้วนะ
งตางกระบาล
มาแล้ว
ผมก็เลยไม่เรียก
มาแล้วจะได้นั่นหน่อยเป็นหัวหน่อย
ครับ
นี่แหละ
ลงชื่อหน่อยนะพี่
ไป
ลงชื่อไปก่อนนะ
ปากกา
ยาวแล้ว
ปากกาอย่างเงี้ย
ว่ายาวแล้วนะ
โอเค
แต่ก็ยังไม่ได้ยาว
เอาให้หมดนะเสร็จแล้วก็หมุนใช่ไหม
ค่ะ
เอาไกด์ไลน์จากไหนจากข้างบนที่เราตัดเสร็จแล้วก็เชื่อมกับกรอบทรงนะ
ค่ะ ค่ะ
เอาหวีเข้าไปคีบปั๊บโค้งนิ้วตามรูปศีรษะโค้งนิ้วหน่อย
นี่นะ
โค้งนิ้วหน่อยเอออย่างนั้นน่ะ
กายอยู่
ดี
เอาปากกานี่ครับ
โค้งนิ้วรอบหัวเลยใช่ไหม
ปากกานี่ครับ
ไปเรื่อย
ทำงานกันเมื่อไหร่
เพราะปากกาดีไม่กล้าวาง
เคยเห็นไหมโผล่หัวกันมาเลย
ดีไปเรื่อยโค้งนิ้วเนี่ยอย่าตรง โค้งนิ้วโค้งแบบนี้
เขายกปลากลับกันเยอะเลย
โค้งนิ้วลูดออกมาหน่อย
โค้งตามหัว
ไม่แต่ว่าผมมาใหม่ๆไม่เหมือนขนาดนี้
ดูหัวแล้ว
ไปเรื่อย
นิ้วโค้งตามหัว
อืม
เอาให้สุดเลยให้สุดเลยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใช่ ไม่ใช่ไปกระโดดไปฝั่งนู้นอีกแล้ว มันไม่จบ ไล่ไปเรื่อยให้มันจบไปเลย
เป็นแจ้ง
ไปเรื่อย
งานที่อย่างนี้เนี่ย
รายงานผมอยู่ในนิคม
อ๋อ1004ด้วยใช่ไหม
ก็กลัวเขาไปเก็บน้ำเกลือ
ถ้าใครบัตรน้ำไม่ดัง
หวีให้ไวคีบให้ไว เดินหวีให้ไว อะไร ลุกมาเลย
อยู่ในนิคม
เออ
ไปเร็ว
ปลาแม่ง นี่นะถ้าเป็นปลาแบบว่า ไม่ใช่ไอ้ดุกหรือไอ้หวายนะตายหาเรียบแล้วเนี่ย ที่แม่งเป็นไอ้ดุกไอ้หวายนะ ไอ้ดุกนี่แม่งโคตรเน่าเน่าไงแม่งไม่ตาย
มาคีบไปเรื่อย
บ้านผมมันก็นอกก่อน
มาให้สุดเลย ไปสุดถึงขมับด้านซ้ายนู่นนะ
เอา
นั่นแหละ
เน่า
ถ้ามองมันแค่สองแถวเองเนี่ยใช่ไหมถ้าแถวข้างล่างแถวที่สามปัตเตอร์เลียนไปกินหมดแล้ว
เบอร์สี่
หรือจะนับตรงชั้นล่างเป็นแถวที่หนึ่งก็ได้แถวที่สองแถวที่สามนะครับ หนึ่งสองสามหรือสามสองหนึ่ง ตัวเลขมันสลับเรือนกันแค่นี้ โค้งนิ้วหน่อยจ้า
มันก็ไม่ค่อย
หัวจะแบนหมดแล้วเนี่ย
เพราะว่ามันกินดีมันอยู่ได้มัน
คีบ คีบพยายามคีบครั้งหรือสองครั้งให้ได้ตัดเลย
ของเราภาษาเหมือนกัน
หมุนไปเรื่อย อย่าทิ้งใกล้ลายใกล้ลายอยู่นี่ ใกล้ลายเราอยู่นี่
นี่นะไม่ใช่ดุไปหวายตายหาหมดแล้ว มันเป็นพวก ไอช่อนนี่ก็ทน
ออกไป ไปเรื่อย หวีเข้ามาก็ได้ถ้าไม่หวีเข้าเอาหวีเข้ามาเออนั่นแหละ
ว่ามัน
หวีเข้าออกหวีเข้าซอยหวีออกซอยนะ
นะ
ออกมาเล็กเล็กกับพระประแดง
สารปลา แม่งลอยคอพังงาพังงาไม่มีออกซิเจน
จะรีบไปช้าเด็ก
คนไล่ตรงนี้หน่อยดิ
ถ้าไปก่อนก็ทำงานเขาไม่เสร็จก็ออกไม่ได้นะ
หวีช้อนขึ้น ดี
น้ำมันเน่าทำไมเขาไม่เอาลูกบอลมาโยน
ก็หวีออกสิถ้ามันหวีไม่ได้คีบไม่ได้ก็หวีออก เออนั่นแหละ โค้งนิ้วหน่อยโค้งนิ้วหน่อย บอกให้มาเรียนแต่อายุ20ก็ไม่มา
นี่ยังมีนโยบายปลดคนงานอีกเหรอ
โอ้ตอนนี้กำลังหาเงินกำลังสนุกเลย
กำลังสนุกอยู่
อืม
อ้าวเสร็จยัง
เดี๋ยวกัน
เอา
ฮะ
เดี๋ยวซอยคิ้วดิเอาซอยคิ้วหน่อย
เหรอ
อย่าสิ
โอ้ รอบนี้เหมือนจับดีขึ้นเลยเว้ย
เอาแน่นอน ชมตัวเองก็เป็น
นี่
<laughs> หัวเราะหัวเราะ ช่างพรสูงเท่าไหร่
คะ
สูงเท่าไหร่150
150
150
ร้อยตอนนี้149